ธนกฤตขับเก๋งวูบชนรถขยะมีคนบาดเจ็บสองราย เจ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายธนกฤต พานิชวิทย์ หรือว่านธนกฤต นักร้องชื่อดังพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัวเดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรี เพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกรณีขับรถยนต์ชนกับรถขยะของเทศบาลนครนนทบุรีเหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดตีสี่ของวันเดียวกัน บริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์ สิบสาม เป็นเหตุให้พนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บจำนวนสองราย โดยหนุ่มว่านนั้นได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นคือตัวเองนั้นทำงานทั้งวัน เสร็จค่อนข้างดึกซึ่งทำให้วูบไปขณะหนึ่ง และตัวเองนั้นก็เพิ่งไม่มีคนขับรถเดือนนี้ โดยปกติจะมีคนขับรถให้ และยังเป็นเดือนที่งานของตัวเองเยอะและหนักจึงทำให้พักผ่อนน้อย ตัวของตนเองก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ เมื่อวานนั้นได้ไปตรวจร่างกายมาแล้ว คุณหมอนั้นได้ออกใบรับรองแพทย์มาว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ทำงานได้ตามปกติ ไม่ได้ห่วงตน แต่ตนเองนั้นห่วงผู้บาดเจ็บมากกว่า เพราะพี่ๆเขาต้องทำงาน ตนก็อยากดูแลตรงนี้เอง ซึ่งตนนั้นก็ได้สนทนากับผู้บาดเจ็บตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้ก็ได้โทรคุยกับผู้บาดเจ็บเรียบร้อย เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล และการสูญเสียโอกาสในการทำงานในช่วงที่ต้องหยุดงาน หนุ่มว่านนั้นจะเป็นคนดูแลทั้งหมดอย่างเต็มที่และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ